สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนนะครับ กับผมหนุ่ยเบญเยี่ยมในรายการ Benyiam Better Life บอกต่อสิ่งดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกก่อน เริ่มรายการเลยนะครับ <laughs> ว่า ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่ผมขออนุญาตอัดไว้ก่อนเนื่องจากว่าวันที่2มิถุนายนเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องเดินทาง กลับประเทศไทยนะจากอังกฤษกลับประเทศไทยก็เวลาอาจจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ก็เลยขออนุญาตอัดเอาไว้ก่อนด้วยแล้วก็ น่าจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนด้วยนะครับน่าจะเป็นวันหยุดลองวีคเอนด์ใครไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็จะได้ ติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกันด้วยนะกับเรื่องราวที่วันนี้ผมนำมาเล่าให้ฟังนะรายการเราก็เป็นรายการที่มาเจอเพื่อนๆทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะครับแม้ว่าจะมีปัญหาติดขัดยังไงก็จะพยายามมาเจอกับเพื่อนๆให้ตรงกับเวลาที่เรานัดหมายกันไว้นะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบคอนเทนต์ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาถูกใจฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะลืมดูเพลินไปหน่อยลืมกดไลค์ให้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้นิดนึงด้วยนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะมีเรื่องราวหลายเรื่องเลยนะครับที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเรื่องแรกเป็นเรื่องอัปเดตก่อนละกันเนาะ Short update วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มอเตอร์ไซค์ครับปัญหาใหญ่ของคนกรุงเทพแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดครับล่าสุดครับ มี การประกาศจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับประกาศบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเข้มงวดเน้นย้ำนะครับว่าให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์เนี่ยต้องสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก 100% ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ผ่านมา เพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็สร้างความปลอดภัยโดยมีบทลงโทษด้วยถ้าใครฝ่าฝืนจะต้อง โดนปรับนะครับทั้งคนนั่งและคนขับถ้าคนขับเนี่ยก็จะปรับไม่เกิน 2,000 ครับโทษคนซ้อนจะปรับไม่เกิน 2,000 ส่วนคนขับจะถูกปรับเป็น2เท่านั่นเอง นั้นใครที่จะใช้มอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับที่จะต้องสวมหมวกกันน็อก 100% ครับโอเคมากันต่อครับกับเรื่องที่วันนี้นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับชื่นชอบคอนเทนต์แบบไหนก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ สินเชื่อของประเทศไทยครับตอนนี้แบงก์เนี่ยปล่อยสินเชื่อน้อยลงแล้วก็หดตัวลง3ไตรมาสติดแล้วก็แน่นอนครับกระทบกับเศรษฐกิจแล้วก็ คนที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทยครับภาพรวมสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยในไตรมาสที่1ของปี 2565 เนี่ยหดตัวอย่างต่อเนื่องติดต่อกัน3ไตรมาสเนี่ย ติดลบมา 1.3% แล้วส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นของธนาคารก็คือค่าธรรมเนียมนั่นเองครับค่าฟรีหรือค่าธรรมเนียมของธนาคารเนี่ยก็สามารถเก็บได้ลดลงนั่นเองทั้งนี้นะครับทั้งระบบปีนี้เนี่ยคาดว่าจะเก็บได้อยู่เพียง 184,000 ล้านบาทซึ่งเรียกว่าไม่เติบโตหรือว่าติดลบลงด้วยซ้ำหากเศรษฐกิจยังคง continue เป็นแบบนี้ต่อนะครับมาดูภาพรวมสินเชื่อที่หดตัวลงนิดนึงว่ามีอะไรบ้างสินเชื่อรวมนะครับภาพรวมหดตัวลงอย่างที่ผมบอกเนี่ยลบ 1.3% ต่อเนื่อง3ไตรมาสนะครับสินเชื่อกลุ่มแรกเลยก็คือสินเชื่อ ธุรกิจรายใหญ่เนี่ยยังคงขยายตัวอยู่ครับ 1.5% ไม่ว่าจะเป็นภาคอสังหาริมทรัพย์การเงินอุตสาหกรรมที่ต้องการการส่งออกเนี่ยอันนี้ยังขยายตัวนะครับแต่กลุ่มสินเชื่อต่อมาก็คือสินเชื่อธุรกิจ SME ครับหดตัวหนักมากถึงลบ 5.5% เพราะว่าธนาคารเข้มงวดกับการปล่อยสินเชื่อกลุ่มนี้มากๆแล้วก็กลุ่มต่อมาครับ เป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มสินเชื่อรายย่อยหดตัวลบ 2.2% โดยเฉพาะสินเชื่อเช่าซื้อนะครับลดลง 10.2% แล้วก็สินเชื่อบัตรเครดิตลดลง 1.9% แล้วก็มีแค่กลุ่มเล็กๆก็คือสินเชื่อ บ้านขยายตัว เล็กน้อยนะ คือขยายตัวแบบชะลอตัวเนี่ย 0.2% ผลกระทบแน่นอนครับ ธนาคารเองก็เก็บค่าฟรีได้น้อยลงนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของค่าฟรีจากพร้อมเพย์นะที่มันฟรีใช่ไหมก็เลยทำให้ธุรกรรมก้อนนี้หายไปรายได้ของแบงก์ก็หายไปใครที่ลงทุนในธนาคารก็อาจจะแบบ รู้สึกหวั่นๆนิดหน่อยนะเพราะว่ากำไรอาจจะหดตัวลงนะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยก็คาดว่ารายได้ค่าฟรีของปีนี้เนี่ยจะเติบโตต่ำกว่าที่ประมาณการนะครับที่เติบโตไว้ที่ 2.4% แล้วก็มีโอกาสที่จะทรงตัวหรือว่าติดลบอย่างที่ว่าไปทีนี้ <coughs> ถามว่าธนาคารเนี่ยหรือกลุ่มธุรกิจธนาคารเนี่ยเขาทำยังไงเขาก็มุ่งเน้นครับ ที่จะให้บริการกลุ่มลูกค้าที่มั่งคั่งมากๆเช่นการให้บริการ Wealth Management นะครับเพื่อสร้างรายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบริหารจัดการให้กับกลุ่มนี้มากๆรวมไปถึงเรื่องของบัตรเครดิตครับตอนนี้ก็เริ่ม ประกาศเรื่องของบัตรเครดิตว่าจะขอเก็บค่าธรรมเนียมที่สะท้อนต้นทุนความเป็นจริงนะ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะรวมไปถึงพวกบัตร เดบิตหรือว่าพวกค่าบริการอื่นๆนะครับเหมือนที่ผมพูดไปกดเงินผ่านบัตรที่เขาเรียกว่านะไม่ต้องใช้บัตรแล้วก็ยังต้องเสียค่าธรรมเนียม เวลาที่ทำธุรกรรมข้ามธนาคารนะครับรวมไปถึงธนาคารเองก็ กำลังโฟกัสเรื่องของการ หารายได้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านการเงินนะครับหรือว่าเรื่องของการเสนอแพ็กเกจต่างๆผ่านแอปพลิเคชันเพื่อให้ ลูกค้าเข้าไปใช้บริการแล้วก็ขอเก็บค่า fee นะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ ต่างๆรวมไปถึงการที่ไปเก็บค่า fee จากการไประดมลงทุนในกองทุนต่างๆนะครับรวมไปถึงการที่ ธนาคารเองมองถึงการเน้นให้บริการกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่โดยเฉพาะนะครับแล้วก็พวกอัตราแลกเปลี่ยนนะบริการอัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนขยายที่ธนาคารพยายามที่จะเก็บค่าฟรีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบต่อธุรกิจในประเทศมากๆนะครับโดยเฉพาะการขึ้นสินเชื่อแบบนี้ การปล่อยสินเชื่อแบบนี้ทำได้ยากนะก็เลยทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม SME ครับแล้วก็รายย่อยเนี่ยเข้าถึงสินเชื่อได้ยาก มากยิ่งขึ้นนะทำให้ธุรกิจเนี่ยอาจจะขาดสภาพคล่องรวมไปถึงอาจจะ มีถึงขั้นปิดกิจการกันได้เลยทีเดียวนะ ทีนี้ ธนาคารเองเนี่ยก็จำเป็นครับที่จะต้องไปหารายได้ชดเชยอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเครดิตบัตรเดบิตใดๆก็ตามเนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็คือ เขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องใช่ไหมธุรกิจหลายๆธุรกิจไม่สามารถที่จะกู้ยืมเงินได้มันก็เลยส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยที่ ลำบากอยู่แล้วลำบากเพิ่มมากขึ้นนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบไปจนถึงเรื่องของการจ้างงาน ในประเทศด้วยนะครับว่าอาจจะจ้างงานน้อยลงนะครับจริงๆแล้วในส่วนตัวผมต้องบอกงี้ครับว่าธนาคารเองเนี่ย สร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยรับเงินฝากของเราไปแล้วซึ่งจริงๆปัจจุบันเงินฝากเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าสเปรดหรือว่าความกว้างระหว่างดอกเบี้ยที่ให้เรากับดอกเบี้ยที่เก็บเนี่ยมันต่างกันเยอะนะถ้าเกิดบริหารดีจริงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเก็บค่าฟรีเยอะๆนะผมคิดว่าค่าฟรีเนี่ยควรจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปใช้ประโยชน์จากเรื่องของการปล่อยกู้แล้วก็บริหารสินทรัพย์รวมไปถึงการลงทุนต่างๆเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพมากกว่านะแล้วค่อยไปเก็บค่าฟรีอย่างนั้นน่าจะเหมาะสมมากกว่าใครคิดเห็นยังไงนะครับหรือว่าลงทุนใน กลุ่มอุตสาหกรรม แบงก์เนี่ยช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับก่อนไปกันต่อก็สวัสดีเพื่อนๆที่แวะเข้ามาช่วงของไลฟ์นะครับใครที่เข้ามาช่วงหลังนะมาตามฟังที่หลังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับร่วมพูดคุยกันได้ผมสัญญาว่าเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ โอเคไปกันต่อกับเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องที่ เรียกว่าเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรมากมายแต่ว่าจริงๆมันรู้สึกมากๆนะก็คือเรื่องของประเทศไทยขาดดุลกับจีนครับก็ยังคงขาดดุลอย่างต่อเนื่องนะล่าสุด4เดือนแรกของปี 2568 เนี่ยไทยขาดดุลจีนไปแล้วกว่า 19,232 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็มาจากการนำเข้าสินค้าเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย มากขึ้นนั่นเองครับก็มาดูกันนิดนึงว่า4เดือนแรกอย่างที่บอกไปนะว่า เรามีการนำเข้าสินค้าจากจีนเข้ามา 31,564 ล้านดอลลาร์ส่งออกกลับไปเพียง 12,331 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้ขาดดุลนั่นเองนะแล้วก็ขาดดุลค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ทีนี้แค่ในเดือนเมษาเดือนเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่าประเทศไทยนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยสูงเป็นประวัติการเลยนะสูงถึง 8,820 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ส่งออกไปแค่เดือนเดียวเนี่ย 3,500 คือมันห่างกันเดือนนี้เยอะๆที่สุดนะขาดดุลไป 5,271 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทีนี้ <coughs> ถามว่าสินค้าที่นำเข้าจากจีนเนี่ยนำเข้าอะไรมาบ้างนะก็เป็นตระกูลเครื่องจักรไฟฟ้านะบวกถึง 110% นะครับแล้วก็เครื่องจักรแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆอีก 37% แล้วก็อันนี้สูงขึ้นนะจากเดิมแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยสูงขึ้นอีก 21% แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์สูงขึ้นอีก 35% ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มมันก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆทีนี้มาวิเคราะห์กันนิดนึงว่าอะไรเป็นเหตุหรือว่าปัจจัยที่ทำให้การนำเข้าจากจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหอการค้าไทยเองก็ออกมาชี้แจงครับว่าการนำเข้าที่สูงขึ้นเนี่ยมันคือการเร่งนำเข้าตัววัตถุดิบครับ จากจีนเข้ามาแล้วก็รีบส่งออกนะเพื่อที่จะให้มั่นใจว่าไอ ตัว tariff ที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกระทบนั่นเองนะก็ต้องบอกเลยครับว่ายังไม่รู้ว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะสำหรับไอตัว tariff ของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะแต่ว่าแน่นอนภาคอุตสาหกรรมเขาต้องเร่งหาทางแก้ใช่ไหมสำนัก วิจัย CIMBT เนี่ยก็วิเคราะห์ออกมาว่าการนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยยังคงสูงอยู่มากๆนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ส่งออกไป เลยทันทีนะจริงๆต้องบอกเลยว่าเหมือนสวมสิทธิ์อะว่าง่ายๆมันก็อาจจะไม่ได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยมากมายนักนะแล้วก็เป็นปัญหา เชิงโครงสร้างที่ค่อนข้างเรื้อรังแล้วก็จำเป็นครับที่จะต้องแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังไม่งั้นเนี่ยเราก็จะขาดดุลอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การส่งออกของไทยในเดือนเมษาปี68เนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้น 10.2% ก็จริงนะแต่เกิดขึ้นจากการ เขาเรียกว่าส่งออกด้วยความเร่งด่วนนะเพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงมาตรการภาษีของสหรัฐที่จะครบกำหนดใน90วันก็คือในเดือนกรกฎาคมนี้อีกไม่กี่วันนี้นะครับหากไทยไม่สามารถ เจรจาสำเร็จหรือ ศาล ของอเมริกาไม่สามารถที่จะเอาผิดคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้มันก็จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของประเทศไทยอย่างมากๆนะแล้วก็สินค้าจากจีนก็จะยิ่งเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจีนเองก็เจอภาษีค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วไทยเองเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในทางช่องทาง ที่จะส่งสินค้าออกไปนะครับ ภาพรวมของการส่งออกสินค้าก็ต้องบอกว่าสินค้ากลุ่มอุตสาหกรรม หลายตัวเนี่ยก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น กลุ่มของคอมพิวเตอร์แล้วก็ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์แผงวงจรไฟฟ้าแต่ว่าสิ่งที่เรียกว่าสินค้าส่งออกที่เรา drop ลงหนักๆเลยก็คือสินค้าการเกษตรก็คือพวกผลไม้ต่างๆหรือผักผลไม้เนี่ยมันหดตัวค่อนข้างหนักนะไม่ว่าจะเป็นพวกทุเรียนหรือว่าผลไม้ไทยเนี่ยตอนนี้จีนไม่นำเข้าเลยนะก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรของการส่งออกของประเทศไทยนะครับส่วนตลาดส่งออกที่ไปยังอเมริกาเนี่ยขยายตัว ต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะครับรวมไปถึงฝั่งของญี่ปุ่นยุโรปอาเซียน CLMV เนี่ยก็ยังคง ขยายตัวอยู่นะแต่มันก็มีปัจจัยหนึ่งครับที่ออกมา ส่งผลกระทบเชิงลบก็คือเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมากๆนะในช่วงนี้ก็ทำให้ ผู้ส่งออกทั้งหลายเนี่ยหรือว่าผู้ประกอบการส่งออกเนี่ย ต้องรับมือกับเรื่องนี้อย่างหนักพอสมควรนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็แสดงความมั่นใจนะว่าการเจรจาของ เรื่องภาษีทาริฟกับอเมริกาเนี่ยน่าจะจัดการเสร็จภายใน 90 วันหากไม่สำเร็จนะก็มีแผน 2 เหมือนกันก็คือเรื่องของการเตรียมเจรจา FTA กับสหภาพยุโรปนะครับว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในปีนี้นะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการส่งออกไปยังตลาดของยุโรปนั่นเองครับใครที่ทำธุรกิจส่งออกอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างลำบากแล้วก็ ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกธุรกิจในประเทศไทยด้วยละกันนะครับใคร คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ฝาก คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ส่งออกตอนนี้ของประเทศไทยเป็นยังไงนะครับโอเคมาถึงเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องที่ ต้องบอกเลยว่า อาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากมายนักนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเองอาจจะรู้สึกมากหน่อยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสียแชมป์ ประเทศที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยให้กับเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบูมเบิร์กเองรายงานว่า ญี่ปุ่นสูญเสียตำแหน่งประเทศเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครั้งแรกในรอบ34ปีให้กับเยอรมนีนะถามว่าทำไมก็เยอรมนีเนี่ยขึ้น เป็นแชมป์เจ้าหนี้ของโลกด้วย สินทรัพย์รวม 569.7 ล้านล้านเยน แม้ว่าญี่ปุ่นเองจะมี สินทรัพย์ต่างประเทศสูงถึง533ล้านล้านเยนแต่ก็ยังน้อยกว่า เยอรมันนั่นเองนะ ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเองจะเติบโตขึ้นถึง 13% แต่ก็ยังสู้เยอรมันไม่ได้นะมาดูกันครับว่ามีเหตุผลแล้วก็อะไรบ้างที่ทำให้เยอรมนีนะครับแซงหน้าขึ้นมาได้ก็ต้องบอกก่อนครับว่าเยอรมนีมี เขาเรียกว่ามีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดมหาศาลถึง200เดี๋ยวขอโทษทีต้องอ่านแบบนี้ 248,700 ล้านยูโรนะครับในปี 2024 ส่วนใหญ่ก็มาจากการค้าขายที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนั่นเองนะ ถ้าดูในฝั่งของค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะประมาณอีก 5% เมื่อเทียบกับเงินเยนมันก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย เขาเรียกว่าลดตัวของทรัพย์สินลงนั่นเองนะถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์ในฝั่งของสถานการณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะพบว่าญี่ปุ่นมีสินทรัพย์ต่างประเทศสูงที่สุดในประวัติการจริงๆนะแล้วก็แต่ว่ามีการเกินดุลเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่ที่ 29.4 ล้านล้าน เยนหรือประมาณ 180,000 ล้านเยนก็คือเยอรมันเนี่ยเขา 240,000 ไงอันนี้ 180,000 ก็เลยสู้ไม่ได้นะครับรวมไปถึงค่าเงินเยนที่อ่อนตัวลงทำให้มูลค่าทรัพย์สินถึงแม้ว่าจะ convert มาแล้วมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถือน้อยกว่านั่นเองนะครับแนวโน้มที่บริษัทญี่ปุ่นยังคง การขยายการลงทุนแบบ FDI Foreign Direct Investor เนี่ยลงไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยโดยเฉพาะในสหรัฐในอังกฤษเนี่ย ก็ยังมีนโยบายที่ สืบเนื่องต่อไปนะแต่ว่าปัญหาของเรื่องของภาษีคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยังมีปัญหาที่ทำให้เกิดการแข่งแย่งการลงทุนนะแล้วก็บริษัทหลายบริษัทของญี่ปุ่นก็เริ่มย้ายฐานการผลิตครับโอนทรัพย์สินไปยังอเมริกามากยิ่งขึ้นด้วยแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันครับกับข่าวนี้นะคิดว่าอยากให้ประเทศไหนเป็นประเทศที่เป็นเจ้าหนี้อันดับหนึ่งของโลกครับระหว่างเยอรมันหรือญี่ปุ่นหรือว่าอยากให้ประเทศไหนเป็นอันดับหนึ่งลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับส่วนตัวผมว่าญี่ปุ่นเขาก็ เป็นประเทศที่มีการวางแผนที่ค่อนข้างดีนะแล้วก็สามารถรักษาเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศได้ค่อนข้างดีนะครับก็ไม่แน่ครับว่า อาจจะมี ประเทศที่กำลัง ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าหนี้ของโลกได้ในเร็วๆนี้อาจจะเปลี่ยนไปจากเยอรมันนะ ไม่แน่อาจจะเป็นจีนหรือใคร ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันนะครับโอเค อ่ะมาถึงเรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีครับซึ่งผมจะอยู่อังกฤษวันที่2มิถุนาเป็นวันสุดท้ายนะก็เลยขออนุญาตเล่าเรื่องนี้แล้วกันนะครับเพราะ มีการประกาศครับจากพรรคการเมืองในอังกฤษครับก็คือพรรค Reform UK นะเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนเกมการรับบริจาคของเงินที่จะเข้ามาสนับสนุนพรรคการเมืองนะครับ ทางด้าน หัวหน้าพรรค คุณ นายเจฟฟาลาสนะครับแกออกมาพูดว่า แกจะรับบริจาคเงิน เข้ามาเพื่อสนับสนุนพรรคเนี่ย เป็นบิตคอยน์ครับประกาศเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะในงานของ Bitcoin นะครับก็มีการแจ้งออกมาว่า ก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะก่อนที่จะ พูดเรื่องนี้นะต้องเข้าใจก่อนว่าคุณนายเจฟฟาลาสเนี่ยผมขออนุญาตเรียกว่าคุณฟาลาสละกันหัวหน้าพรรค Reform ของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะรับบริจาคไอตัวการสนับสนุนพรรคเนี่ยผ่าน Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency ตัวอื่นๆด้วยนะเขาทำงานร่วมกับบริษัทที่ชื่อว่า Random นะครับที่จะให้บริการชำระเงินในอังกฤษนี่ต้องบอกเลยว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ปกตินะเพราะว่ามันคือการ ก้าวข้ามสิ่งที่เคยเป็นเรื่องการรับบริจาคแบบเดิมๆครับเพราะว่า Reform UK เองเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่าเขายังได้ร่างกฎหมาย Crypto Asset and Digital Finance Bill เอาไว้แล้วนะถ้าเกิดเขาได้ถูกรับเลือกตั้งขึ้นมานะแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะ นำกฎหมายข้อนี้มาใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพรรคเล็กในอังกฤษก็ตามนะแต่มันก็ส่งสัญญาณ ที่ค่อนข้างชัดเจนครับว่าถ้าในอังกฤษเองเนี่ยการยอมรับครั้งนี้ก็แสดงว่าคริปโตเนี่ยเริ่มเข้าสู่กระแสของการเมืองแล้วนอกจากอเมริกาแล้วอังกฤษก็เริ่มแล้วนะครับไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือของการลงทุนหรือว่าการใช้ รูปแบบของธุรกิจตามปกติแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มเข้ามาใช้ในฝั่งของการเมือง มันก็เริ่มเป็นการส่งสัญญาณไปยังพรรคการเมืองอื่นๆครับว่าในอังกฤษว่าถ้าเกิดพรรคใหญ่ๆร่วมที่จะรับตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณบวกให้กับ อุตสาหกรรมคริปโตในอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ของโลกมากยิ่งขึ้นเพราะว่าธุรกิจ ไฟแนนซ์ในอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดว่ารับตัวนี้เข้ามาก็จะสร้างให้อังกฤษเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปได้เลยนะครับมันก็ส่งผลกระทบ ต่อ โลกด้วยเช่นกันนะเพราะว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพรรคการเมืองอื่นๆในประเทศอื่นๆนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำได้แล้วเราทำตามเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่ม use case นะว่าสถาบันการเมืองเนี่ยก็รับตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสในการ เข้าถึงมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีโอกาสเปิดตัวแล้วก็มีโอกาสเข้าถึง ได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับใครที่ ถือคริปโตเคอเรนซีหรือว่าลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็ต้องบอกว่าอันนี้ถือเป็นข่าวดีนะเพราะเพิ่มความน่าเชื่อถือทำให้ราคาคริปโตเนี่ย ได้รับการสนับสนุนมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกว่าราคาที่หนุนไปในฝั่งของบวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดประตูให้กับคริปโตเคอเรนซีสามารถเข้ามาลงทุนได้มากยิ่งขึ้นในหลายๆด้านนะเพราะว่าถ้าการเมืองรับรองกฎหมายมันก็จะมาแล้วก็การลงทุนก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังครับว่าการเมืองกับคริปโตเนี่ยเป็นเรื่องของความเสี่ยงสูงครับก็ต้องติดตามครับเพราะบางทีตอนนี้บอกว่ารับแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอาจจะไม่ได้มีกฎหมายที่เอื้อประโยชน์สำหรับการลงทุนอย่างแท้จริงก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไปดูกันครับว่ามันจะไปยังไงกันต่อนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ต้องมองแบบนี้ครับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติของระบบการเงินในฝั่งของการเมืองเลยนะที่จะไม่ได้ใช้แค่เงินสดแล้วหรือว่าเครดิตแล้วนะแต่ว่าใช้ตัวของ Bitcoin เข้ามานะครับ มันก็มีคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าพรรคการเมืองใหญ่ๆในอังกฤษจะร่วม สังฆกรรมนี้หรือเปล่าถ้าร่วมด้วยนะมันก็จะมีผลต่อราคา Bitcoin มากๆนะครับแล้วก็ มีคำถามมาถามเพื่อนๆง่ายๆครับว่าแล้วพรรคการเมืองไทยเนี่ยควรรับบริจาคคริปโตเคอเรนซีไหมนะครับแล้วถ้าเกิดว่า พรรคการเมืองในไทยรับบริจาคเนี่ยคนที่เล่นคริปโตเคอเรนซีอยากจะบริจาคคริปโตให้กับพรรคการเมืองไหมนะครับส่วนตัวก็ว่ามันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะที่จะสามารถสนับสนุนพรรคที่เราชื่นชอบได้นะครับโดยการใช้คริปโตเคอเรนซีแต่ว่าเท่าที่รู้มาตอนนี้รู้สึกเหมือนหลายๆพรรคก็ใช้คริปโตเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้แบบที่เราคิดไว้เท่านั้นเองนะใครที่คิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กับข่าวนี้หน่อยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเมืองไทยประกาศ ใช้ หรือรับคริปโตเคอเรนซีในการสนับสนุนพรรคเนี่ยพวกเราจะสนับสนุนไหมนะครับโอเคครับก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนวันนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะเพราะว่าผมอัดไว้ด้วยแล้วก็ไม่มีเวลาพูดคุยกับเพื่อนๆที่เข้ามาในช่องแชทนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมแม้กระทั่งว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะก็เข้ามารับชมนะครับหวังว่าคอนเทนต์ที่เราเตรียมมาหรือว่าข้อมูลที่เราเตรียมมาน่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจาก Lorica by FN นะครับก็เป็นกระติกน้ำ2ชั้นถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับนอกจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนสินค้าจาก FN ได้ที่ Shopee นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปดูได้นอกจากกระติกน้ำแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอน เทมซอฟนะครับหรือว่ากระเป๋าเดินทางรวมไปถึง ของใช้ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาสนับสนุนได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบแล้วกลับมาพบกับรายการ Benyiam Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะครับแล้วมาพบกันครับสวัสดีครับ